ใครพา
พอมีอาการยังวะ
ผ่าไว้เวลาเป็นอย่างลงไปเฮาน่ะลำบาก
พ่อใหญ่ มีอาการเป็นจะได้เจ็บตรงไหน
เจ็บพวกนี้
แล้วก็ห้ามเอานี่ตั้ง
เจ็บนี่ก็ลงมาหาตัวโมงนี่
ขาล่ะขาแข้งล่ะ
แต่ว่ามันเวลานอนมันคักไหล
ทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งหน้าทั้งหลังมองได้แน่เจ้าบ่อกเพิ่นหมด
พ อใหญ่เจ็บตลอดเวลาก็
เจ็บตลอดเวลา
ตอนนี้ก็เจ็บเนาะ
หน้าเจ็บบ่ทั้งหลังเจ็บบ่ขานี่ต้องบอกเพิ่นให้มันนี่
เดิน บอกหมด
บอกเพิ่นให้นี่
บอกหมดเลย
เจ็บ
หมดเนาะหน้าขาก็เจ็บนะ แล้วพ่อใหญ่เดินก็เดินนี่เดิน ปวดแหละเดินเจ็บ
เดินมันเสียบ่
ยามเดินนะ มันก็พอเดินได้อยู่แต่ว่ามันเจ็บอยู่
คือจังแนวถิ่มแนวหยังวะนี่ว่า
เดินแรงก็เจ็บเนาะ
บอกให้พ่อหมอเพิ่นได้รู้เรื่องเจ้า
เจ็บชาลงขาเนาะ
มันไม่สั่ง
มา2-3 มื้อนี่คือจังไม่แนวมาพันขาเนี่ย
เป็นได้เหรอคะ
2-3 วันนี่นะ
ครับ
นี่ละขานี่ละ
คือจังแนวมาพันขาเนี่ยนะมึงเนี่ย
คล้ายๆเป็นเสียกเป็นเสียกเป็นหยังนี่ละพ่อหมอว่าคือจังแนวมีพัน
มันคือจังแนวมาพันขาเนี่ย
คือจังมีแนวหลักขาพะนะ
สองเป็นว่าเป็น2-3 วันนี่นะ
พ่อใหญ่เคยมันเคยย้ายที่ก็รู้สึกก็หรือว่าเดินมีไตไตไหมก็
ลุงอ่ะ
ที่ปวดนั่นที่ปวดนั่นมันคือขยับที่
ใจบ่มี
ขยับที่ก็
ขยับเคลื่อนที่บ่
มันบ่ขยับนะเขาปวดเนี่ยเขา เวลานอนยามคืนนี่มันเจ็บ ปวด
อืม
เพราะนี่ มันปวดอยู่บ่ได้เลยนะมันบ่ขึ้นบ่ลง
อืม ปวดปะได
มันปวดตรง
แต่มันปวดหลงนี่นะปวดหลง
ที่ให้แม่พ่อหมอที่ให้ยายจับให้เนาะด้านหน้านี่ก็เจ็บยายมันจับด้านนี้ปวดนี่ไปห้อง
เดี๋ยวหายเลยเนาะโอเคเนาะ
อากเลยห้อง กินน้ำพวกไม่กระโดดแล้วมือเอื้อนน่ะ
เอาใส่รองเท้าวิ่งเอาวิ่ง
เลียนเลยเลียนเลยเลียนเลย
เล่นเลยเล่นเร็ว
เลียนยกขาสูงสูง ก็ต้องกระเพก ขาขวาน่ะหามเฮ็ดกระเพกยกขึ้นสูงสูง
ถ่ายเราไปคือเขาบ้านเขาพอ
ทายบ่เป็นน่ะแม่เดี๋ยว
ทายว่ากะทาย
นอนมาตายใหญ่ๆเนี่ยยายเฮ็ดบ่เป็น
ตอนรักษาประทายนี่
แต่ละอย่างมัน
กองย้ายถ่ายแล้วก็เดี๋ยวไป
นี่อยู่
ไปย้ายฟังเฝ้าย่างก็เด้อ
จะเป้าเลี้ยงเอา
อย่าฟังเสาเขาจะทาย
อันนี้รุ่นเก่าน้อยอีกอะ
ของหลาน
ถ้าเขาบอกอันกับบอกเออเนาะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่
ของหลาน
วิ่งก่อน
เป็น
ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลัง
แล่นแรงๆนะสองรอบมันจะตามคูนะ
มา
เอาพ่อใหญ่
เรียนคือออกกำลังกาย
เรากลับไปบ้านก่อนมึงไปวิ่งอยู่บ้านเจ๊เด้อ
แล่นแล่น
ก็ต้อง
วิ่งเร็วๆเด้อ
แต่
แห้งๆเด้อ
เจ็บขาใส่ไม่ก็เท่าไปปวนยาลำไย ใส่ถังไฟ ยา
ของคนเนี่ยสวนเปิดเลยจ้ะ
ไปอีกรอบเนาะ แห้งๆเด้อ
เอา เจ้าขึ้นเรียนบ่เป็นจังหวะแต่แม่สิแม่
โอ้ยเลี้ยงที่ผัดเผ็ดเลี้ยงไปดู
ก็ได้เล่นล่ะมันก็เจ็บอ่ะ เฮ็ดจังซี่
อืม
คือออกกำลังกายน่ะ
อืม
แม่ยายพาแลนดู
เมื่อย
<laughs>
โอ้ไม่ใหญ่บ่ล่ะโอ้ไม่ใหญ่เล่น
ถ้าสิยกไว้บ่ฮู้บัดนี้
ไม่ใหญ่
ถ้าวิ่งอย่างนี้เหมือนคนธรรมดานะ
โอ้ไม่ใหญ่วิ่ง
แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นย่าง
เอาด้วย
มาใหญ่ทุกทีวิ่งได้บ่บ่ได้เนาะ
บัว
โอ้ยแต่ยกขายังบ่ได้เลยพ่อ
จะเต้าเนาะมาขึ้นมา
มีแต่สีลมย่างเดียว
เขาว่ากระดูกโคบ่ใหญ่สิขึ้นนี่บ่อ่ะก้าวขึ้นนี่บ่ก้าวขึ้นเลยมา พ่อใหญ่กระโดดลงมา
โดดมาใช่ล่ะ
ตัวแห้ง
เอาโดด
โดดมากระดูกโค กระดูกโคเดินได้บ้าง
โอ้หมดแล้วกระดูกมันหายไปหมดแล้วนะเหลือแต่เส้น
มัน
ถ้าดูพูนะโดน
เดี๋ยวแต่เส้น
เหลือแต่ผึ่งผืด
โดดมาพ่อใหญ่โดดมากระดูกโค
มั่นใจแล้วหมอ
กระดูกโผ
หมอได้
ผู้ใหญ่บ่ได้เป็นหยัง เห็นบ่
ถ้า
เห็นบ่จังซี่มันทิ่มแท่งคือจังของแท่งจึ๊บ
บ่เป็นหยังวะโดดปึ๊บ
เจ๊
โอ้ยใจเก่งพอหมอกะ
ตื่นหรอท้องเท้าหรอถึงเท้าหรอ เอาละเต็มที่เอาเต็มที่
ทางนี้แม่นบ่
ไอ้อย่างที่พ่อใหญ่ทำแล้วเจ็บนะทำเลย
เพื่อนเพิ่นรู้ใช่ล่ะ
ทำสิ่งไหนเจ็บทำไป
เป็นยังไง
เออตัดมองนี้เลย
เอาเต็มที่เอาเต็มที่เอาเต็มที่ เดี๋ยวจัดการมัน
ได้
บ้านล่มเป็นหยังผลรับรองอ่ะ
เออมันกัดมองนี้